สวัสดีครับผมช่างโยจอเทพนะครับจำหน่ายและติดตั้งจอ Android ติดรถยนต์นะครับ วันนี้อยู่กับรถ Toyota Alphard คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ วันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว ลูกค้าเลือกเป็นสเปค RAM หกจิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิก CPU แปด Core สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ยี่ห้อ HITECH นะครับ แล้วก็ติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ภาพแบบ สาม มิตินะครับ พื้นที่รับรถชัดเจนนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ติดตั้งเพื่อลดจุดอับสายตานะครับ เมื่อจุดอับสายตาลดลงความปลอดภัยในการขับขี่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ภาพสองมิติกดปุ่มนี้นะครับ นี่ขึ้นกล้องหน้า อันนี้ขึ้นกล้องหลัง ตรงนี้ขึ้นกล้องซ้ายนะครับ ตรงนี้ขึ้นกล้องขวา ปุ่มนี้ดูกล้องซ้ายกล้องขวาพร้อมกันพื้นที่รับรถ แล้วก็เห็นล้อหน้าซ้ายหน้าขวา ปรับเซตระยะเท่ากัน กดตรงฝาท้ายก็จะเป็นล้อหลังซ้ายล้อหลังขวานะครับ ก็ระบบออโต้เข้าเกียร์ถอยนะครับ ขึ้นกล้องหลังมีเส้นกะระยะหมุนพวงมาลัย เส้นกะระยะเลี้ยวนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา แบบนี้ แล้วก็ออกจากเกียร์ถอยก็จะขึ้นกล้องหน้าประมาณ ห้า วินาทีนะครับ พอครบ ห้า วิแล้วก็กล้องจะตัดออกไป ถ้าลูกค้ายังจอดรถไม่เสร็จก็กดเปิดกล้องที่พวงมาลัยได้ ปุ่มคำสั่งเสียงนะครับ อยากดูกล้องก็กดเปิดขึ้นมานะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ เอาไว้ดูสิ่งกีดขวางรอบรถนะครับ จะปิดกล้องก็กดอีกหนึ่งครั้ง ก็ในส่วนของระบบความบันเทิงนะครับ แอปพลิเคชัน YouTube Netflix ลงให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีรองรับ Apple CarPlay ไร้สาย รองรับ Android Auto ไร้สาย แล้วก็สามารถใส่ซิมได้ เล่นเพลงจาก ยู เอส บี ได้ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ ได้ ดูการประมวลผลนะครับ นี่ YouTube สเปคแท้ ซี พี ยู แรงประมวลผลไวนะครับ นี่ ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ด แบบนี้ แต่ปุ๊บติดปั๊บ ขยายจอรูดขึ้น อันนี้ภาพคมชัดนะครับ ความละเอียดภาพ สองพันคูณหนึ่งพันสองร้อย เป็นภาพ ทู เค นะครับ แล้วก็ตัว เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ จะสามารถพักแสงหน้าจอที่พวงมาลัยได้ ปุ่มโหมดนะครับ เปิดเพลงแล้วก็พักแสงหน้าจอครับ ไม่ให้แสงแยงตา กดหนึ่งครั้งภาพติดขึ้นมานะครับ แล้วก็รุ่นนี้ต่อสัญญาณภาพไปที่จอเพดานเป็นสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ทำให้สัญญาณภาพที่จอเพดานคมชัดนะครับ
ลมพัดผิวไผ่ปลิวไสว
แล้วก็มาดูในส่วนของ Google Map นะครับ แผนที่นำทาง สั่งการด้วยเสียง เซ็นทรัลบางนา รวดเร็วทันใจนะครับ รีวิวสดไม่มีตัดต่อนะครับ ลูกค้าจะได้เห็นการใช้งานจริงๆนะครับ นี่ซูมให้ดูแบบนี้เลย ความไวในการประมวลผลนะครับ นี่ ใช้งานสองแอป กดปุ่มนี้ กดแบ่งหน้าจอ เปิดแอปที่สอง ดูแผนที่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ฟังเพลง YouTube ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคุณภาพเสียงดีนะครับ ดีกว่าเครื่องเล่นติดรถแน่นอนนะครับ อยากย่อหน้าจอของแผนที่ก็ดึงมาฝั่งแผนที่นิดนึงนะครับ อยากย่อ YouTube ก็ดึงมาฝั่ง YouTube อยากสลับข้างก็แตะสองครั้ง เอ อยากยกเลิกสองหน้าจอก็ดึงไปให้สุดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อยากย้อนกลับก็ปุ่มนี้ย้อนกลับ ใช้งานง่ายประมวลผลไวนะครับ เราติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพนะครับ มีประสบการณ์มีความชำนาญเฉพาะทางนะครับ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สี่ หก ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ